Mindset ที่ควรมีก่อนเริ่มทำธุรกิจนะคะ อย่างแรกอยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าในโลกของธุรกิจเนี่ยไม่มีอะไรที่แน่นอนค่ะ ทั้งรายได้รายจ่ายทุกอย่างเลยในโลกของธุรกิจอะไม่มีอะไรที่แน่นอน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หรือว่าเราอาจจะต้องนึกถึงแบบ worst case ในการทำงานของเราหรือทั้งเรื่องการเงินหรือทุกอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจของเราอะตลอดเวลา เพื่อให้เราสามารถรับมือกับทุก situation ที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ 2นะคะก็คือเรื่องของ growth mindset ค่ะ เราจะสามารถ drive ธุรกิจหรือว่าหันหัวเรือขององค์กรไปทางไหน อันนี้คือเป็นเราและที่จะต้องนำพาองค์กรไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจ้าของธุรกิจเองไม่มี growth mindset ที่มากพอ ก็จะทำให้องค์กรนะคะย่ำอยู่กับที่ได้ค่ะ และข้อ 3 นะคะ เราอ่ะจะมีหมวกหลายใบค่ะ เราต้องมีหลาย ๆ มุมมองหลาย ๆ angle once ว่าเราต้องบริหารพนักงาน once ว่าเราต้องตัดสินใจบางอย่างอย่างเงี้ยเราอาจจะจำเป็นต้องสวมหมวกของ commander หรือว่าแบบคนที่ตัดสินใจไปเลย หรือบางทีเราอาจจะต้องสวมหมวกของความเป็นผู้นำหรือสวมหมวกของความเป็นพี่สาวในบางครั้ง เพื่อให้การบริหารงานเรื่องคน หรือองค์กรบางจุดอะค่ะเป็นไปได้อย่างดี เพราะฉะนั้นอีก skill หนึ่งหรือว่าอีก mindset หนึ่งที่เราจะต้องทำให้ได้เพื่อให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จหรือว่า drive องค์กรไปข้างหน้าได้ คือเราจะต้องรู้ว่าเราควรสวมหมวกใบไหนนะ situation นั้นๆค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จยิ่งขึ้นค่ะ